สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับช่อง Go Inside เป็นยังไงกันบ้างครับกับทีเด็ดที่เราให้ไปเมื่อวาน ใครตามคู่ไหนบ้างรบกวนช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ส่วนวันนี้เราก็มีฟุตบอลประจำวันที่ 27 มีนาคม 2568 วันนี้บอลเตะด้วยกันหลายคู่เลยนะครับ ทางเราก็จะวิเคราะห์มาให้ 4 คู่ด้วยกัน โดยเริ่มต้นที่คู่แรกเป็นการพบกันระหว่างมิลเลียนนาริออสปะทะกับซานตาเฟ่คู่ถัดมานะครับเป็นศึกระหว่างเฮเรดิเอโนปะทะกับเปเรสเซเรดอน คู่ถัดไปนะครับเป็นการพบกันระหว่างพันตาเรนัสปะทะกับสปอร์ติ้งและคู่สุดท้ายเป็นศึกระหว่างบาร์เซโลนาปะทะกับโอซาซูนา
วันนี้ครับ Go Inside มีกิจกรรมดีๆ มาแจก FC ทุกท่านนะครับ เป็นกิจกรรมแจกเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรีวันละ 10 ตัวเลยครับ ส่วนเงื่อนไขของกิจกรรมนั้น เพียงแค่ท่านกดถูกใจคลิปนี้ กดถูกใจช่องวิเคราะห์บอล Go Inside และข้อสุดท้าย เพียงแค่ท่านทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้ ว่าจบสกอร์ที่เท่าไหร่ ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ 1 ชั่วโมงนะครับ สามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลย 10 ท่านแรกที่ทายถูกนะครับ จะได้เสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฟรี 1 ตัวไปเลย โดยท่านสามารถเลือกเสื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนปีอะไร ท่านสามารถติดตามผลผู้โชคดีได้ที่คอมเมนต์ โดยที่จะมีทีมงานของ Go Inside ไปพูดคุยสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเสื้ออีกทีนะครับ อย่ารอช้านะครับทุกท่าน
เรามาเริ่มบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ มาที่คู่แรกเลย เป็นการพบกันระหว่างมิลเลียนนาริออสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากซานตาเฟ่ มิลเลียนนาริออสนะฮะปัจจุบันอยู่ที่ 7 ของตารางโดยแข่งมาแล้ว 10 นัด ชนะ 5 เสมอ 1 แพ้ 4 ยิงได้ 15 เสียไป 13 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 2 แพ้ 3 ส่วนทางฝั่งซานตาเฟ่นะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 3 ของตาราง แข่งมาแล้ว 10 นัด ชนะ 5 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 18 เสียไป 9 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 4 เสมอ 1 คู่นี้ Head to Head นะครับ เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นมิลเลียนนาริออสที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง ซานตาเฟ่เอาชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง มาเช็คความพร้อมกันหน่อยนะครับ มิลเลียนนาริออสเจ้าบ้านเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้ซานตาเฟ่มา 3-2 สภาพทีมเกมนี้นะฮะจะไม่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บของผู้เล่น มิลเลียนนาริออสจะมาระบบ 4-1-4-1 แนวรับจะใช้เป็นโฮเลเอ อาริอัส อันเดส ลีนาแดนกลางจะใช้เป็นโจเซฟ นิโคลัส ฟิลิก ชาลูปี ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นฮวน เปเรล่า เลโอนาร์โด คลาสโต ส่วนทางฝั่งซานตาเฟ่ผู้มาเยือนนะครับ เกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมิลเลียนนาริออสมา 3-2 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น ซานตาเฟ่จะมาระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะใช้เป็นวิกเตอร์ โมเรโน เอมมานูเอล โอลิเวล่า แดนกลางจะใช้เป็นดานิเอล ตอเรส ยูมา เวลาสเคส แนวรุกจะใช้เป็นอเล็กซิส ซาปาตา ฮิวโก้ โรดันเลกานะฮะ คู่นี้นะครับเป็นมิลเลียนนาริออสที่ดูดีกว่านะครับจากเฮดที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับมิลเลียนนาริออสเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทางฝั่งซานตาเฟ่นะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปชนะมา เกมนี้แอบลุ้นไปทางซานตาเฟ่นะครับเพราะฟอร์มปัจจุบันดีกว่าเก็บชัยชนะมาได้ต่อเนื่อง 3 เกมติดต่อกันแล้ว เกมเยือนก็ทำได้ดีนะฮะชนะมา 2 เกมติดที่ต้องไปเยือน ส่วนทางมิลเลียนนาริออสนะครับฟอร์มยังเอาแน่เอานอนไม่ได้นะฮะเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุดที่เจอกับซานตาเฟ่มา สกอร์ที่คาดมิลเลียนนาริออสแพ้ซานตาเฟ่0-2มาต่อคู่ที่ 2 นะครับ เป็นการพบกันระหว่างเฮเลดิเอโนจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากเปเรสเซเรดอน ปัจจุบันนะครับเฮเลดิเอโนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางโดยแข่งมาแล้ว 13 นัด ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 1 ยิงได้ 24 เสียไป 12 ประตู
ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2
ส่วนทางฝั่งเปเรสเซเรดอนนะฮะ ปัจจุบันอยู่ที่ 6 ของตารางโดยแข่งมาแล้ว 13 นัด ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 5 ยิงได้ 8 เสียไป 9 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นเฮเลดิเอโนที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง เปเรสเซเรดอนเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง แล้วก็เสมอกันไป 1 ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ เฮเลดิเอโนเพิ่งไปชนะสปอร์ติ้งมานะฮะ สภาพทีมเกมนี้นะครับ จะไม่มีแอรอนคูส เยนดิกลูอิส โจเซฟโบลาโนส มาเชลเฮอร์นันเดส ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ เฮเลดิเอโนจะมาระบบ 5-3-2 แนวรับจะใช้เป็นยูเกนโรแมน อักเซลกิโรแดนกลางจะใช้เป็นอารอนมูริโยแลนดี้เวกาส่วนแนวรุกจะใช้เป็นโรแลนโด เออร์เนสโต เอเลียส อากิล่า มาดูทางฝั่งเปเรสเซเรดอนกันบ้างนะครับ เพิ่งไปชนะพันตาเลนัสมา 1-0 สภาพทีมเกมนี้นะฮะจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น เปเรสเซเรดอนจะมาระบบ 3-5-2 แนวรับจะใช้เป็นโอฮากิน อากิเล่ แบนดอนโบนิยาแดนกลางจะใช้เป็นจอห์นนี่ กอร์ดอน เจฟเฟอร์สัน ลิเวล่าแนวรุกจะใช้เป็นเจมาร์ค เออร์นันเดส มานูเอล โมลัน คู่นี้นะครับเป็นเฮเรดิเอโนที่ดูดีกว่านะครับจากเฮลที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับเฮเรดิเอโนเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางเปเรสเซเรดอนนะครับเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มา เกมนี้แอบลุ้นไปทางเฮเรดิเอโนนะฮะพอได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบ มีฟอร์มการเล่นปัจจุบันที่ดีนะครับเก็บชัยชนะมาได้ 2 เกมแล้วโมเมนตัมกำลังมาครับซึ่งสวนทางกับเปเรสเซเรดอนนะฮะที่ยังหาชัยชนะไม่เจอเกมนี้คิดว่าจะเป็นเฮเลดิเอโนที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้นะฮะ สกอร์ที่คาดเฮเลดิเอโนชนะเปเรสเซเรดอน 2-1 มาที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นการพบกันระหว่างพันตาเลนัสจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากสปอร์ติ้ง พันตาเลนัสปัจจุบันอยู่ที่ 1 ของตารางนะฮะ โดยแข่งมาแล้ว 13 นัด ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 0 ยิงได้ 19 เสียไป 9 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 3 เสมอ 2 ส่วนทางฝั่งสปอร์ติ้งนะฮะ ปัจจุบันอยู่ที่ 8 ของตารางโดยแข่งไปแล้ว 13 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 7 ยิงได้ 12 เสียไป 21 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 1 แพ้ 4 คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมา 5 ครั้งนะครับ เป็นสปอร์ติ้งที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้ง พันตาเลนัสเอาชนะไปได้ 2 ครั้ง มาดูความพร้อมก่อนแข่งนะครับ พันตาเรนัสเจ้าบ้านเพิ่งไปแพ้ไลกาดิพอร์ติว่ามา 1-0 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น พันตาเรนัสจะมาระบบ 3-5-2 แนวรับจะใช้เป็นจอห์นลูอิส เคนเนอร์ กูเตเลสแดนกลางจะใช้เป็นวิลเบอร์ เลนเทเล โฮเซ่ เรอีวาแนวรุกจะใช้เป็นมิเกล ซันโซเลส อเล็กซิส คันดูมี มาทางฝั่งสปอร์ติ้งกันบ้างนะครับ สปอร์ติ้งเพิ่งไปแพ้เฮเรดิเอโนมา 3-1 สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น สปอร์ติ้งจะมาระบบ 4-4-2 แนวรับจะใช้เป็นอาริเอล โซโต ลุย เอร์นันเดส แดนกลางจะใช้เป็นอเล็กซานโดเร ยูสติน ซาราส ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นกาเบรียล บาว ดิลัน ลามิเลส คู่นี้นะครับเป็นสปอร์ติ้งที่ดูดีกว่านะครับจากที่ได้เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับสปอร์ติ้งเพิ่งไปแพ้มาในเกมล่าสุด ส่วนทางพันตาเรนัสนะฮะเกมล่าสุดเพิ่งไปแพ้มาเช่นกัน เกมนี้แอบลุ้นไปทางพันตาเรนัสนะครับเพราะได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบ ฟอร์มปัจจุบันก็ดีกว่านะฮะยังเก็บชัยชนะได้บ้าง ซึ่งสวนทางกับสปอร์ติ้งนะครับที่ฟอร์มถึงขั้นวิกฤตแพ้มา 2 เกมติดแล้ว เกมนี้คิดว่าจะเป็นพันตาเรนัสนะฮะที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดพันตาเรนัสชนะสปอร์ติ้ง 2-0 มาที่คู่สุดท้ายแล้วนะครับ เป็นการพบกันระหว่างบาร์เซโลนาจะเปิดบ้านรับการมาเยือนจากโอซาซูนาปัจจุบันนะครับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่ 1 ของตารางโดยแข่งมาแล้ว 27 นัด ชนะ 19 เสมอ 3 แพ้ 5 ยิงได้ 75 เสียไป 27 ประตู
ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ ชนะ 4 แพ้ 1
มาทางฝั่งโอซาซูน่าทีมเยือนกันบ้างนะครับ ปัจจุบันอยู่ที่ 14 ของตารางโดยแข่งมาแล้ว 27 นัด ชนะ 7 เสมอ 12 แพ้ 8 ยิงได้ 33 เสียไป 39 ประตู ฟอร์มการเล่น 5 หลังสุดนะครับ เสมอ 3 แพ้ 2 คู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอมา 5 ครั้งนะครับ เป็นบาร์เซโลนาที่เอาชนะไปได้ 4 ครั้ง โอซาซูน่าเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง มาดูความพร้อมฝั่งเจ้าบ้านนะครับ บาร์เซโลนาเพิ่งไปชนะแอตเลติโกมาดริดมา สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีคริสเตนเซน มาร์คเบอร์นัล อินิโก มาติเนส มาร์คคาซาโด ที่ต้องพักรักษาตัวจากการบาดเจ็บ บาร์เซโลนาจะมาในระบบ 4-2-3-1 แนวรับจะใช้เป็นเปาคูบาซี่ โรนัน อาราโคแดนกลางจะใช้เป็นเปรดี้ แฟรงกี้ เดยอง ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นราฟินยา ลามินยาเมาหน้าเป้าเป็นโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้นะฮะ มาดูทางฝั่งโอซาซูน่ากันบ้างนะครับ โอซาซูน่าเพิ่งไปแพ้เกตาเฟ่มา สภาพทีมเกมนี้นะครับจะไม่มีปัญหาเรื่องการบาดเจ็บของผู้เล่น โอซาซูน่าจะมาระบบ 4-3-3 แนวรับจะใช้เป็นอเลฮันโด คาเทนา ฮวนคูสแดนกลางจะใช้เป็นโจน มอนคาโลยา ลูคัส ทอโร ส่วนแนวรุกจะใช้เป็นลูเบน กาเซีย อันเด ดูริเมีย คู่นี้นะครับเป็นบาร์เซโลนาที่ดูดีกว่านะครับจากเฮดที่เจอกันมาโดยเอาชนะไปได้มากกว่า ส่วนฟอร์มปัจจุบันนะครับบาร์เซโลนาเพิ่งไปชนะมาในเกมล่าสุด ส่วนทางโอซาซูน่านะครับเพิ่งไปแพ้มานะฮะเกมนี้แอบลุ้นไปทางบาร์เซโลนานะครับเพราะได้เล่นในบ้านทำให้มีความได้เปรียบในเกมนี้ ฟอร์มการเล่นในบ้านก็ดีนะครับไม่แพ้ใครมา 8 เกมแล้วที่เป็นเจ้าบ้าน ส่วนทางโอซาซูน่าเกมเยือนนะฮะไม่ดีเลยนะครับไม่ชนะใครมา 4 เกมแล้วที่ต้องไปเยือนคิดว่าเกมนี้นะครับจะเป็นบาร์เซโลนาที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สกอร์ที่คาดบาร์เซโลนาชนะโอซาซูน่า 3-0 แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมแจกเสื้อกันต่อเลยนะฮะ โดยคู่ที่ผมจะเลือกให้ FC ทุกท่านทายสกอร์นั่นก็คือศึกระหว่างบาร์เซโลนาปะทะกับโอซาซูน่าอย่าลืมนะครับกติกาของเราต้องคอมเมนต์ทายผลก่อนบอลเตะ1ชั่วโมงนะครับ ใครมาตอบที่หลังหรือทายแต่ผู้ชนะไม่ได้ทายสกอร์จะถือว่าผิดกติกาทันทีนะครับ เรากลับมาสรุปทีเด็ดที่ผมให้ไปประจำวันนี้กันสักหน่อยนะครับ โดยคู่แรกที่ผมได้ให้ไปนั้นคือมิลเลียนนาริออสปะทะกับซานตาเฟ่คู่นี้ผมให้เป็นซานตาเฟ่ชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ คู่ถัดมานะฮะเป็นเฮเรดิเอโนปะทะกับเปเรสเซเรดอน คู่ที่ผมให้เป็นเฮเรดิเอโนชนะไปด้วยสกอร์2-1นะครับ คู่ถัดไปนะครับเป็นพันตาเรนัสปะทะกับสปอร์ติ้ง คู่ที่ผมให้เป็นพันตาเรนัสชนะไปด้วยสกอร์2-0นะครับ และคู่สุดท้ายเป็นบาร์เซโลนาปะทะกับโอซาซูน่าคู่ที่ผมให้เป็นบาร์เซโลนาชนะไปด้วยสกอร์3-0นะครับ
และนี่คือบทสรุปทั้งหมดที่ผมหยิบมาฝาก ยังไงถ้าผิดพลาดอะไรยังไง ตกหล่นอะไรยังไงไปบ้าง ก็บอกกันได้นะครับ จะได้ไปเก็บข้อมูลให้ละเอียดครบและเยอะที่สุดนะครับ ส่วนสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานหน่อยนะครับ ยังไงวันนี้ขอให้ดูบอลให้มีความสุขทุกๆคน ถ้าใครนอนดึกนะครับ ส่วนใครที่นอนไม่ดึกก็ไม่เป็นไร ตื่นมาอัปเดตผลงานกันได้ ยังไงวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุข โชคดี พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ